สวัสดีครับผมวอส11 นิ้วครับวันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องวัน Loi Krathong นะครับ Loi Krathong นะครับก็เป็นประเพณีของไทยที่มีมาแต่โบราณนะครับหลายคนอาจคิดว่าประเพณีนี้ครับมีแต่งานรื่นเริงแต่จริงๆแล้วนะครับก็จะมีอันตรายแอบแฝงมาด้วยดังนั้นเราก็ไม่ควรนะครับที่จะมองข้ามอันตรายนี้ไปวันนี้เราก็จะมาดูตัวอย่างอันตรายนะครับของวัน Loi Krathong ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกันบ้างลองไปติดตามกันเลยครับ
ระวังลื่น ประเพณี Loi Krathong ส่วนใหญ่จัดในช่วงเวลากลางคืน ทำให้วิสัยทัศน์ในการมองนะครับไม่ชัดเจน อาจลื่นตกน้ำได้ ไฟดูด เพราะ Loi Krathong ต้องเกี่ยวกับน้ำ การสัมผัสน้ำด้วยส่วนต่างๆของร่างกาย จะเป็นสื่อนำไฟฟ้าเข้ามาหาตัวได้เป็นอย่างดี ติดโรครัก Loi Krathong เป็นงานสำคัญที่อาจตามมาด้วยโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้ วัยรุ่นอย่างเราๆควรระมัดระวังป้องกัน เพราะอนาคตยังอีกไกล อย่าปล่อยให้กลายเป็นควันหลงหลังคืนวัน Loi Krathong กันนะครับ เมื่อคืน Loi Krathong ดึกไปหน่อยหรือมีโปรแกรมจัดหนักตื่นมาเรียนในตอนเช้า เรียกได้ว่ามีการขาดเรียน มีการขาดงานอย่างแน่นอน ดังนั้นผมขอให้ระวัง2สิ่งนี้ไว้ด้วยนะครับ 1 คือการนอนดึก 2 คือแอลกอฮอล์ แต่จะว่าไปป่วนกลางเมืองนี้ไม่ต้อง Loi Krathong พวกเราก็ป่วยกันได้อยู่แล้วนะ
จะว่าไปนะครับวัน Loi Krathong ก็ยังมีอันตรายอีกหลายอย่างเลยนะครับที่ควรระมัดระวังก็ขอให้เพื่อนๆเล่นกันอย่างสนุกและปลอดภัยนะครับ